คุณลักษณะของสื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางและพัฒนาทักษะสำคัญ สื่อจะต้องวางผู้เรียนเป็นศูนย์กลางและมุ่งพัฒนาทักษะ สี่ ซี ได้แก่ การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การร่วมมือ และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนปรับใช้ความรู้ในชีวิตจริงได้ สอง ใช้มัลติมีเดียและหลายรูปแบบ สื่อผสมผสานทั้งข้อความ เสียง ภาพ แอนิเมชัน และวิดีโอ รวมทั้งสื่อตอบโต้ ทำให้การเรียนรู้เข้าใจง่ายและน่าสนใจมากขึ้น สาม เสริมทักษะดิจิทัลและสื่อ ผู้เรียนไม่เพียงแต่รับข้อมูล แต่ต้องสามารถวิเคราะห์ แยกแยะแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และสร้างเนื้อหาด้วยตัวเอง เช่น ทำวิดีโอหรือสื่อดิจิทัลอื่นๆ สี่ ยืดหยุ่น เข้าถึงง่าย และเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถใช้ได้บนหลายอุปกรณ์ ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สนับสนุนแนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต